ข่าวดีเสนอแล้ว คนกลุ่มนี้โชคดีมาก รับเดือนละ 2,000 บาท ได้เงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เหล่าอสม แพร่ ดีใจ หลัง อนุทิน ลงพื้นที่ บอกเตรียมยื่นเรื่องให้ค่าตอบแทนอสม 2,000 บาท โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากสำนักข่าว Brick Info ลงข่าวไว้เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2565 ด้วยนะคะ โดยเนื้อหาของข่าวมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ตามที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เดินทางมาเปิดโรงพยาบาลชุมชนแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือกขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยนายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พร้อมคณะผู้บริหาร นายพิพัฒน์ซื่อทรงธรรมนายกเทศมนตรีตำบลร้องกวาง นางสิริวัลปราศจากศัตรูสสแพร่แบบปาร์ตี้ลิสต์พรรคประชาธิปัตย์ นายเอกการซื่อทรงธรรมสสแพร่เขต1พรรคภูมิใจไทย นายกฤติเดชสันติวชิรกุลสสแพร่เขต2พรรคภูมิใจไทย นายธาตรีบุญมากรักษาราชการผู้ว่าราชการข้าราชการในจังหวัดแพร่ และได้เดินพบปะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ของจังหวัดแพร่ ซึ่งมาให้การต้อนรับรวมกันทั้งสิ้น 12,122 คน โดย หมอหนู นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวกับพี่น้องอสม.ว่า ขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการผลักดันค่าตอบแทนให้ อสม.เป็น 2,000 บาท เนื่องจากอสม.เป็นตัวแทนในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี และมีการมอบรางวัลแก่อสม.ดีเด่นจำนวน 11 สาขา จากกระแสตอบรับในเรื่องค่าตอบแทนของอสม.ในครั้งนี้ทำให้วงการ อสม.แพร่มีความหวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะที่ผ่านมาอสม.มีการทำงานตั้งแต่การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ถือว่าเป็นการทดสอบการทำงานของอสม.ทำงานได้ดีมาก ส่วนค่าตอบแทน 2,000 บาทนั้นถือว่าเหมาะสมแล้ว ส่วนจะเพิ่มเงินให้ตอนไหนก็ต้องรอนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ก่อน เพื่อให้ทางคณะรัฐมนตรีได้ทำการอนุมัติต่อไป สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ